สำหรับคลิปนี้นะครับนะผมจะมาบอกนะครับสถานที่ฟาร์มว่าเพื่อนๆครับ เราจะไปฟาร์มตรงไหนนะครับให้เลเวลนะครับขึ้นไวๆนะครับผมแต่สถานที่ฟาร์มเนี้ยที่เหมาะที่สุดนะครับสำหรับสายประชิด แต่ว่าถามว่าสายเออสายระยะไกลดีไหมมันก็ดีครับเพราะว่านะครับ monster นะครับมันเข้ามาหาคุณตลอดนะครับ อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่ให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจัติกเป็นร้านแรกนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับร้านเติมเกมมาจัติกนะครับเพื่อนๆครับสะดวกรวดเร็วแน่นอนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมนะครับ สามารถสมัครสมาชิกนะครับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่านะครับสนับสนุนผมผ่านทิปมีก็ได้นะครับ ได้ที่ตรงนี้ครับ หรือไม่ประสงค์ออกนามนะครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือข้างใต้แชทตัวรูปตัว เอส ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับ ไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ มั่นใจได้เถอะครับว่ามาถึงผมแน่นอนทุกช่องทางนะครับ ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับผม สำหรับสถานที่แรกนะครับ ผมจะพาไปเพื่อนๆไปนะครับที่นะครับดันเจ็ดชั่วโมงตัวนี้นะครับ ผมเรียกว่าดันเจ็ดชั่วโมงนะครับ ชั้นห้านะครับไป ไปดูกันครับว่าตรงไหนนะครับ มันวิ่งไปหน่อยครับอีกหน่อยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่บอกว่าพอเราเดินแล้วก็ตกหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่มีทางแก้นะครับคล้ายๆว่าเซิร์ฟเวอร์มัน lag นะครับมันขึ้นอยู่กับว่า คอมพิวเตอร์ของคุณด้วยแล้วก็ความแรงของอินเทอร์เน็ตนะครับแต่เพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าที่สถานที่ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีคนมาฟาร์มเยอะนะครับก็คือตรงนี้ครับเพื่อนๆครับตรงที่นะครับตัวเอ่อตัวนี้ยืนอยู่นะครับก็คือตรงนี้นะครับ monster นะครับมันจะออกมาตลอดเวลานะครับ monster ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าระยะไกลจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่ามีคนนะครับก็ไปตรงอื่นได้ แต่ที่เหมาะจริงๆนะครับก็สำหรับสายประชิดนะครับจะเหมาะที่สุด ป้องกันประมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะยืนตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระยะไกลนะครับนะครับป้องกันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยก็สามารถยืนตรงนี้ไหวแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากยืนแบบว่าสบายเลยนะครับเมื่อก็ประมาณ สองร้อยนะครับระยะใกล้ก็เหมือนกันนะครับประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับถ้าเกิดว่าระยะใกล้อาจจะต้องสัก สองร้อยนะครับเพราะว่า monster นะครับคุณจะเข้าถึง monster เนี่ยคือเราต้องเดินเข้าไปใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นระยะประชิด แต่ว่าระยะไกลเนี่ยเขาไม่ต้องเดินเข้าไป มันก็เลยทำ damage นะครับได้ก่อนที่ monster จะเข้ามาตบนะครับและอีกอย่างหนึ่งระยะไกลเนี่ยการอัพ status นะครับระยะไกลก็คือนะครับอัพ เอ จี ไอ มันจะได้หลบไปด้วย แล้วก็ได้ความเร็วในการโจมตีไปด้วย ผิดกับระยะประชิดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพเอ่อ เอส ที เอ นะครับ มันจะได้เลือด แล้วก็ได้ defense ก็จริง แต่ว่าเมื่อครับ มันจะมีค่า stack นะครับลงตัวอยู่อย่างเช่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยคุณอาจจะได้ defense หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณอาจจะได้ defense อีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ A สาย เอ จี ไอ ค่อนข้างที่แบบว่าจะฟาร์มมอนดีกว่าสาย เอส ที เอ นะครับ สำหรับระยะไกลนะครับผมแนะนำเลยตรงนี้นะครับใน map นะครับอ่าประมาณตรงนี้เลยนะครับค่าป้องกันก็ตกราวๆสองร้อยนะครับถ้าเป็นสายประชิดถ้าระยะไกลก็แปดสิบถึงสองร้อยครับถ้ายืนแบบสบายเลยก็ประมาณสองร้อยนะครับ ไปที่ต่อไปนะครับก็ชั้นนะครับดันเจ็ดชั่วโมงเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นชั้นหกนะครับ ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่แล้วที่ตรงนี้เพื่อนระวังนิดนึงนะครับส้นตีนเยอะนะครับโดนกระทืบบ่อยนะครับเพราะว่ามันแย่งที่ฟาร์มกันนะครับเพราะว่าผมก็ถ้าเกิดว่าใครไปดู stream ผมจะเห็นเรื่อยๆว่าผมมาฟาร์มเอ่อแถวนี้ตลอดนะครับ ที่ต่อไปครับ ก็คือตรงนี้ครับเพื่อนๆครับตรงนี้ monster นะครับมันจะออกมาตลอดเหมือนกับตรงเมื่อกี้เลยนะครับตรงนี้สถานที่นะครับแนะเอ่อ defense แนะนำนะครับประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับถ้าเกิดว่าเป็นระยะใกล้ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าสองร้อยยี่สิบนะครับอาจจะต้องเปลืองเลือดถามว่ายืนได้ไหมยืนได้ครับแต่เลือดคุณอาจจะต้องออกไปซื้อเลือดบ่อยหน่อยนะครับระยะไกลเนี่ยสองร้อยนะครับเออสองร้อยขึ้นไปสองร้อยเท่าไหร่ก็ได้น่าจะยืนไหวแล้วนะครับสำหรับระยะไกลพวกปืนพวกธนูอะไรอย่างเงี้ยก็เหตุผลอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่า monster นะครับฝ่ามันจะเดินมาถึงเรานะครับ มันก็โดนไปหลายผัวแล้วนะครับมันผิดกับระยะประชิดนะครับและยิ่งอัพ เอ จี ไอ ไปด้วยมันก็เลยจะง่ายหน่อยนะครับสำหรับดันเจ็ดชั่วโมงก็มีประมาณสองที่ตรงนี้นะที่ผมแนะนำนะครับต่อไปใช่ไหมครับเป็นดันนะครับสี่สิบห้าทำไมผมถึงเรียกว่าดันสี่สิบห้านะครับไอตัวนี้นะครับเลเวลสี่สิบห้ามันถึงจะปลดล็อกนะครับมาชั้นแรกนะครับไปดูกันเลยชั้นแรกครับ สำหรับคนที่แบบว่าไปยืนตรงที่ผมยังบอกไม่ไหวนะครับผมแนะนำที่นี่เลยนะครับตรงคนเนี่ยครับเพื่อนๆครับคนมันจะเยอะมากถ้าเป็นปืนนะครับเพื่อนๆครับมันจะทำ damage ได้ไวแล้วก็ จบมอนได้ไวนะครับ monster คนเนี่ยผมรู้สึกว่านะครับมันจะโดน damage นะครับแบบว่าแรงหรือว่าตัวมันบางผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าผมทีแรกอ่ะพลังเราผมยังน้อยอยู่นะครับผมจะมาฟาร์มแถวนี้ตลอดเลยนะครับมันจะ อี พี จะได้เยอะมากแล้วก็จะขึ้นไวนะมันจะยืนเป็นกองแบบนี้ครับเนี่ยครับแล้วคุณจะจบมอนได้ไวนะครับ เนี่ยครับ นะครับ อี พี มาได้ สี่ห้าพัน ก็จริงนะครับแต่มันได้ตลอดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นระยะยิงไกลเนี่ยมันครับมันยืนตรงไหนก็ได้ขอให้ monster นะครับมันอยู่รอบตัวคุณนะครับ monster คนนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังยืนตรงที่ที่ผมไม่บอกไม่ไหวนะครับชั้นนี้นะครับเดี๋ยวยังไปไม่ถึงครับ เฮ้ยทำไม warp นะครับมึงอยู่แถวๆเดิมวะอ่ะมา มันวิ่งกันหน่อยครับวิ่งกันหน่อยเพื่อนไม่ได้มานานแล้วจำไม่ได้ว่ะเออไม่ได้มานานแล้วเลิกฟาร์มแถวนี้ไปนานแล้วนะครับสมัยก่อนนะครับผมฟาร์มอยู่คนเดียวเมื่อไหร่บ้างไม่ค่อยมีใครมาฟาร์มเลยนะครับถ้าใครติดตาม stream ผมอยู่นะครับผมจะฟาร์มอยู่คนเดียวนะครับ เนี่ยครับนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนมายืนนะครับเนี่ยตรงนี้ดีนะครับนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้พวก bot นะเพื่อนเดี๋ยวจะฆ่าแม่งทิ้งให้หมดนะครับเนี่ยมายืนสามสี่ตัวเนี่ยพวก bot นะครับเนี่ยครับเพื่อนพวก bot ทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อนเอาซัดแม่งให้หมดเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนครับเหมือนเหมือนเพื่อนเราปะวะ เพื่อนชื่อคุณคุ้นว่ะ เพื่อนเหมือนเพื่อนเราหรือเปล่าวะนะครับมันมายืนกันสามสี่ตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก bot หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคือที่ตรงนี้นะครับจะดีมาก monster มันจะเข้ามาหาคุณเรื่อยๆนะครับเนี่ยคือที่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีคุณยืนตรงนี้ไม่ไหวนะครับเมื่อนะครับก็ไปฟาร์ม monster นะครับตรงคนหรือว่านะครับหลายๆที่หรือว่าคุณอยากจะหาของตรงไหนก็ได้ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณยืนตรงนี้ไม่ไหวนะครับตรงนี้เป็น monster elite เราจะพูดถึงข้าวของนะครับถ้าเกิดว่าเป็น monster elite นะครับเมื่อมีโอกาสได้ของแดงด้วยแต่ว่าของแดงตกค่อนข้างยากตั้งแต่ผมฟาร์มมานะครับผมฟาร์ม monster elite ตลอดนะครับของแดงก็ไม่เคยตกเลยนะครับนะครับตกยากมากแต่ของฟ้าตกค่อนข้างที่จะง่ายครับคือฟาร์มมาตลอดเนี่ยเมื่อของฟ้าคือตกตลอดนะครับตรงนี้นะครับที่ผมได้ประจำนะก็คือตัวนี้ครับ ของ tier สองนะครับของ tier สองเซตนะครับตัวนี้อย่างแรกเลยที่ผมได้นะครับ ได้ประจำเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็หัวตัวนี้ครับของนักเวทนะครับได้ประจำเลยนะครับตัวนี้นะครับมันมีของแดงตกด้วยนะครับแต่ว่าของแดงเพื่อนมันค่อนข้างลำบากค่อนข้างยากนะครับยังไม่เคยได้สักชิ้นเลยนะครับสำหรับของแดงถ้าเกิดว่านะครับใครดวงดีก็อาจจะของแดงก็อาจจะตกก็ได้เมื่อนะตกปะวะเมื่อกี้นะครับเพื่อนไม่ใช่ว่าปืนนะครับ <laughs> นะครับตรงนี้นะครับไหนว่ามันยืนไม่ไหวนะครับเพื่อน monster มันจะเข้ามาลุมตลอดครับมันจะเข้ามาหาตัวเราตลอดนะครับแต่ทีเนี้ยผมจบมอนไวนะครับเออ มันก็เลยนะครับเข้ามาหาไม่ทัน damage ผมทะลุแล้วผมควรจะไปอีกชั้นหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับดันสี่ชั่วโมงนะครับดันสี่ห้าชั้นสองนะครับ ชั้นต่อไปครับ ดันสี่ห้าชั้นสองครับ เช่นเดียวกันนะครับเหมือนดันสี่สิบห้าชั้นแรกถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มไม่ไหวนะครับมันจะมี monster ที่กระจัดกระจายอยู่นะครับนะครับ monster พวกนี้คุณสามารถนะครับลองมาหา monster พวกนี้ได้ถ้าเกิดบางตัวนะครับอย่างเช่นเล่นอาวุธปืนหรือว่าธนูเนี่ยคุณก็ต้องหา monster ที่มันตีใกล้นะครับให้มันเดินเข้ามาหาคุณนะครับแล้วคุณจะทำ damage ใส่มันก่อนที่มันจะทำ damage ใส่คุณได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น monster ระยะไกลเนี่ยคุณไม่ควรฟาร์มนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสายยิงไกลนะ ควรหา monster นะครับที่มันเป็นสายเออสายใกล้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยครับที่ผมจะมาฟาร์มตลอดนะครับเนี่ยครับตรงนี้ผมฟาร์มไม่เสียเลือดเลยแต่ตรงนี้นะครับจะเสียอย่างหนึ่งนะครับมันจะไม่ดีเท่ากับดันตรงนี้นะครับดันตัวนี้ชั้นดันเจ็ดชั่วโมงชั้นหกครับเพราะอะไรเพราะว่านะครับมันจะมี monster นะครับอยู่ สองสาม ตัวคือ monster ทางนู้นนะครับมันจะลากนะครับตัวละครเราไปนะครับแล้วทำให้เราหลุดจากกอง monster ตรงนี้ครับ สำหรับนะครับดันสี่ห้าเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับตรงนี้นะครับเมื่อชั้นแรกสำหรับชั้นแรกดันสี่ห้าชั้นแรกป้องกันนะครับสายเออน่าจะพอๆกับดันเจ็ดชั่วโมงนั่นแหละสายตีใกล้นะครับตาหน้าป้องกันอยู่ราวๆสักสองร้อยครับสายยิงไกลก็หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยืนไหวนะครับ ส่วนชั้นนี้นะครับสองร้อยยี่สิบนะครับขึ้นไปนะครับพอๆกับดันเจ็ดชั่วโมงเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆมาลองตีดูก่อนนะครับว่ายืนไหวหรือเปล่าหรือว่าเออยืนเนี่ยอะไรเป็นยังไงนะครับปั๊มเลือดไหวไหมหรือว่าต้องออกไปปั๊มเลือดสู้เออปั๊มไปซื้อเลือดบ่อยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่า stack แต่ละตัวละครมันจะแตกต่างกันออกกันไป ไปนะครับเช่นคุณบางคนมี skill ดูดเลือดแล้วก็บางคนไม่มี skill ดูดเลือดนะครับแต่ skill ร้อยล้านผมแนะนำให้ซื้อนะครับสำหรับอาชีพดาบเนี่ยคือดูดเลือดทุกครั้งที่คุณตี monster ตายคุณจะได้เลือดห้าสิบอาชีพปืนทุกครั้งที่คุณนะครับปาลูกระเบิดไปนะครับคุณจะดูดเลือดเป็นจำนวนตัวนะครับคุณปาโดนห้าตัวคุณได้ตัวละแปดสิบนะครับก็สี่ร้อยคือนับเป็นจำนวนนะครับสำหรับอาชีพปืนอาชีพนักธนูจะได้ตัวละยี่สิบนะครับ ทุกครั้งที่คุณทำ damage มีโอกาสดูดเลือดนะครับยี่สิบนะครับมีสามอาชีพนี้ที่ผมรู้เท่านั้นนะครับส่วนอาชีพอื่นผมยังไม่ทราบว่านะครับมันดูดเลือดอะไรยังไงนะครับถ้าเกิดว่ารู้เดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆในภายในภายหลังนะครับนะครับเห็นไหมครับมันจะมันจะมาตี monster ตัวนี้พอเรามาตี monster ตรงนี้ครับมันจะหลุด loop ใหญ่เห็นไหมครับอ่ามันจะหลุดมาจาก loop ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องคอย control ตัวนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีคนมาอยู่เยอะนะครับเพื่อนๆระวังโดนตีให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับอยู่จอถ้าเกิดว่ามาฟาร์มในพื้นที่ที่ผมแนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็น พื้นที่ที่ฟาร์มดีที่สุดเอาง่ายๆครับคนนิยมมาฟาร์มครับแล้วตรงนี้มา drop อะไรบ่อยครับที่ผมได้นะครับได้ตลอดเลยก็เป็นรองเท้า tier สองนะครับได้บางวันก็คู่หนึ่งบางวันก็สองคู่นะครับคือรองเท้าตัวนี้ครับใช่ไหมวะ ที่ผมขายไปนะไปดูก่อน ไปดูที่ตลาดครับที่ผมขายไปบ่อยนะครับนี่ครับอ่านะครับได้นะครับทุกวันเลยนะครับรองเท้าตัวนี้ครับรองเท้าเอ่อของอาชีพนักดาบอาชีพผมนี่แหละอ่านะครับเมื่อไหร่ไหมครับวันละสองคู่สองคู่นะครับนะครับวันละสองคู่สองคู่นะครับเพื่อนผมขายไปบานเลยนะครับได้มาเกือบทุกวันนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับได้มาเกือบทุกวันครับ วันละคู่บ้างสองคู่บ้างนะครับทุกวันเลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับจะเป็นดันนะครับดันโลกดันโลกตัวนี้นะครับจะเปิดตอนเลเวลห้าสิบนะครับมันมีพื้นที่นะครับดีอยู่เช่นกันแต่ในนี้นะครับถ้า ไม่ไม่แข็งจริงนะครับอยู่ยากเดี๋ยวผมจะพาไปดูเพื่อนๆนะครับลองไปลองไปฟาร์มกันถ้าเกิดว่าใครฟาร์มไหวนะครับไปดันนะครับเลเวลห้าสิบถึงจะเข้าได้นะครับดันตรงนี้นะครับ drop ของดีเป็นดันโลกนะครับระวังโดนส้นตีนนะครับที่นี่โหดที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านเรานะครับเออจีนนะครับมันโหดมากครับมีตัวมั่วนะครับฟาดทีนะครับเมื่อกลับบ้านเก่าเลยครับ <laughs> แต่ว่าผมโดนสองทีครับเออบางคนอาจจะโดนทีเดียวแต่ว่าผมโดนสองทีนะเพื่อนต้องใช้ระยะเวลาวิ่งกันไกลหน่อยนะครับใกล้ถึงแล้ววิ่งหน่อยครับ เอาคุณจะกดลงมาหาพระแสงอะไรวะเนี่ย <laughs> เมื่อเดี๋ยวผมก็ต้องมาฟาร์มเหมือนกันครับโอ้โหลืมไปเลยนะครับว่าต้องเข้ามาฟาร์มดันนี้นะครับจะรีทุกวันตอนตีสี่นะครับวันละสองชั่วโมงผมแนะนำให้เพื่อนเข้ามาฟาร์ม ทำไมนะครับถึงแนะนำให้เพื่อนเข้ามาฟาร์มเดี๋ยวจะไปพูดต่อนะครับถึงนะครับว่าทำไมดันที่นี่ สมควรที่จะเข้ามาฟาร์มนะครับรอบนี้เอาสถานที่ฟาร์มดีๆไปก่อนครับเออ เดี๋ยวผมจะไปทำต่อคลิปหน้าให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าเข้ามาดูคลิปผมนะครับเดี๋ยวจะจบในคลิปเดียวเลยครับครับที่นี่ครับตรงนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมยืนไหวหรือยังนะครับเนี่ยไม่มีคนอยู่นะเพื่อนสบายเลยนะครับแต่ตรงนี้ครับไม่รู้ผมยืนไหวหรือยังนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน เพื่อจะเข้ามาทีไรนะครับมันจะมีพวกโหดๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่นะครับเข้ามาระวังให้ดีนะมาฟาร์มตรงนี้คุณต้องอยู่จอนะครับมันจะมีพวกตัวโหดอยู่ไล่ฟาดกระบาลคุณอยู่นะครับเพื่อนไหววะไหววะก่อนหน้านี้เข้ามาไม่ไหวนะครับโอ้โหเพื่อนเห็นไหมเลือดยังไหลเป็นน้ำเลยผมป้องกันนะครับเพื่อนๆครับ สองร้อยบวกนะครับสองร้อยบวกนะ เมื่อต้องเอา loop แรกให้ตายก่อนนะครับเออต้องเอา loop แรกให้ตายก่อนลองดูก่อนว่าไหวไหม เมื่อต้องกินยา buff รัวๆเลยมั้งเนี่ยเพื่อลองยา buff ก่อนครับนี่ก็ buff หมดแล้วนะเนี่ยครับ buff ทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ไหวว่ะเมื่อไม่ไหวนะครับผมยังยืนไม่ไหวเลยนะครับเมื่อยืนยากนะครับมาลองกันดูครับใครที่ยืนไหวนะครับแต่ส่วนใหญ่ระวังนะครับมันจะมีพวก top serv มายืนกันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อไม่ไหวว่าจะแตกว่ะ เพื่อจะแตกว่ะมันโหดว่ะ โอ้เพื่อนอย่างโหดเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ฟาร์มนะครับก็ประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับมาลองกันดูนะครับสำหรับที่ฟาร์มนี้แต่นะแต่บอกได้เลยครับเลเวลขึ้นไวแน่ทุกอย่างไวหมดนะครับเพื่อนๆครับสถานที่ฟาร์มที่ผมบอกนะครับแต่ระวังนิดนึงนะครับมันมีเจ้าที่อยู่นะครับก็อยู่จอสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยู่จอนะครับอาจจะไปยืนนะครับคุยกับ เอ็น พี ซี เก็บเลเวลกับ เอ็น พี ซี ได้นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลนะครับคลิปนี้นะครับแนะนำนะครับสถานที่ฟาร์มนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้จะทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับได้บ้างนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบใจนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรดีนะครับผมจะมาทำบอกเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับแล้วเจอคลิปหน้านะครับผม